ค่ะ ตอนนี้เราสองคนนะคะ
ครับ
เฟียและพี่น้ำมนต์นะคะก็มาอยู่ที่บูธ
ครับ
MINI Millennium Auto แล้วค่ะ
ครับผมทาง MINI Millennium Auto นะครับได้มีการจัดเต็มในชุดของตัว Performance ที่ยิ่งใหญ่เลยครับของตัว
ค่ะ
MINI นั่นคือตัว JCW หรือ John Cooper Works นะครับที่สาวก
ค่ะ
MINI น่าจะรู้จักกันดีในโฉมตัว JCW นะครับสำหรับคันที่อยู่ข้างเฟียสนี่นะครับตัวนี้จะถือว่าเป็นตัวพิเศษขึ้นไปอีกนะครับนั่นก็คือตัว MINI ที่เป็นตัว John Cooper Works พร้อมกับตัว GT Limited Edition นะครับ
ชุดแต่ง คือทุกอย่างนี้จัดเต็ม option จัดเต็มชุดแต่งจัดเต็มเลยตัวนี้
ใช่ครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวโฉมที่เป็น John Cooper Works ของ MINI นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการตกแต่งเพิ่มด้วยชุดแต่งที่เป็น GT และก็ชุดแต่งนี้จะเป็น Limited Edition เท่านั้นหรือมีจำนวนจำกัดนะครับ
ว้าว
แล้วก็มีโชว์ให้เห็นในงาน Big Motor Sale 2020 เท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใครอยากเห็นแบบ standard ไม่แต่งเราก็มีให้ดูเหมือนกันนะคะในงานนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าตัวนี้มันเด็ดมัน Limited Edition นะคะ เราขอพาดูภายนอกหน่อยละกัน
ใช่ครับ ตัวนี้ก็คือเป็นรูปแบบของตัว John Cooper Works JCW ที่เน้นในรูปแบบของสมรรถนะเป็นหลักเลยนะครับ
ค่ะ
ด้วยชุดไฟหน้านี่ก็คือเป็นเหมือนกับสปอตไลท์เพิ่มขึ้นมา ซึ่งเป็นชุดแต่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ
ค่ะ
รับกับกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้า John Cooper Works นะครับ แล้วก็ตัดด้วยเส้นขอบสีแดงนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์หน้าที่มีช่องรับอากาศด้านหน้าพร้อมกับเป่าอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะครับ โดยที่เป็นชิ้นสปอยเลอร์ที่เป็นแบบ GT นั่นเองนะครับ
คือบอกเลยมองแบบนี้นะคะ
คาด
คือผสมผสานความสปอร์ตแล้วก็คลาสสิกในตัวเลยของรถคันนี้นะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ แล้วก็มีการคาดฝากระโปรงด้วยตรงกลางนะครับ ที่บ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของตัว John Cooper Works นะครับ เป็นสติกเกอร์ที่ตัดเข้ากับตัวสีรถนะครับ แล้วก็หลังคานะครับ
ค่ะ
หลังคาก็จะเป็นหลังคาแดงนะครับ
หลังคาแดงนี่รถใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่
ไม่ใช่บ้านพักอะไรเนาะ
ใช่ครับ ก็คือจะเป็นรถจะออกแนวเป็นแบบ two-tone หลังคาแดงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นกระจกที่เป็นกระจกแบบซันรูฟบานใหญ่นะครับ แล้วก็ฝาครอบกระจกมองข้างก็จะเป็นสีแดงอีกนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัว John Cooper Works พร้อมกับตัวนี้แก้มด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น John Cooper Works หรือ JCW ที่สาวกต้องรู้จักแน่นอนสาวก Mini Cooper นะครับ
ค่ะ ซึ่งพอเป็นตัวนี้นะคะ John Cooper Works ปุ๊บเนี่ย พอในงานเนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นพิเศษค่ะพี่น้ำมนต์นะคะเขาก็จะมีนะคะ
ใช่ครับ
MSI ให้ 7 ปีหรือว่าไม่เกิน 100,000 กิโลเมตรนั่นเองนะคะ
ก็คือเป็น
7 ปีนี่นานมากเลยนะ
ใช่ครับ ก็คือปกติเนี่ยถ้าเราเป็นเจ้าของของตัว MINI หรือว่าไปจองที่อื่นนะครับเขาจะเป็น
ค่ะ
MSI ที่เป็น standard ก็คือ 3 ปีหรือ
3 ปี
3 ปีหรือ
เพิ่มมา 4 ปีเลยนะ
60,000 โล นี่เป็น 7 ปีหรือ 100,000 กิโล
โอ้โหก็อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
ก็คือถือว่าเป็น ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่น MSI ที่เพิ่มเข้ามาทำให้เป็นเจ้าของได้ง่ายๆ แล้วก็สามารถดูแลรักษารถได้อย่างสบาย
ค่ะ
เพราะว่า MSI 7 ปีหรือ 100,000 กิโลนี่ก็ยาวๆ สบายใจอุ่นใจในการใช้งานได้เลยครับ
จริงค่ะ จริงๆสบายใจในการซื้อเลยเป็นแบบข้อมูลหรือว่าโปรโมชั่นในการประกอบการตัดสินใจซื้อเป็นอย่างมากเลย แต่ว่าจะต้องตัดสินใจภายในงานนี้เท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าช้านี่อดกลับไป 3 ปีเหมือนเดิมเลยนะ
ใช่ครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวล้อก็ยังเป็นล้อแบบล้อที่เป็น John Cooper Works นะครับ
ค่ะ
ขนาด 7.5 นิ้วขอบ 18 นะครับ ก็เป็นล้อที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว John Cooper Works อีกเช่นกันนะครับในชุดแต่งตัวนี้ แล้วก็สเกิร์ตข้างด้านข้างมีติดสติกเกอร์ที่เป็นตัว GT นะครับ
GT
ก็บ่งบอกความเป็น Limited Edition นะครับ
Edition
นี่ด้านท้าย
โหแล้วดู
ถัดไป
ฝาครอบเติมน้ำมัน
ใช่ครับก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาครับ
คือ
ก็จะเป็นนี่เป็นเอกลักษณ์ของตัว
เก๋มากนะคะ
MINI ที่ตัว MINI John Cooper Works ตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นแบบ hatch 3 ประตูนะครับนี่ถัดไปด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็ยังคงเป็นรูปแบบของตัวนี่ครับ เพิ่มความดุดันที่มาจากตัว
ค่ะ
John Cooper นะครับด้วยชุดท่อที่ออกท่อเสียที่ปล่อยกลางนะครับแล้วก็ท่อคู่ปล่อยออกกลาง
ตรงกลาง
แล้วก็รับกับตัว diffuser ด้านท้าย 2 ฝั่งนะครับ แยกกัน นี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ MINI John Cooper Works พร้อมกับไฟท้ายที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็คือจะเป็นการปรับดีไซน์ที่เหมือนกับธงชาติประเทศอังกฤษนะครับนี่ครับเป็นไฟที่มีเพิ่มลูกเล่นเพิ่มขึ้นมานะครับ รับกับตัวสมรรถนะตัวรถ ซึ่งตัวนี้ก็ยังคงใช้เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร Twin Power Turbo นะครับ แล้วก็มีแรงม้าสูงถึง 231 แรงม้า
ค่ะ
ตัวเล็กแค่นี้นะครับ แต่ก็สามารถวิ่งได้แรงเร้าใจเลยทีเดียว
เออ ไม่ยอมแพ้รถสปอร์ตเลยนะ เห็นอย่างนี้นะคะ บอกเลยว่าวิ่งเร็วมาก
ครับ ใช่ เพราะว่า
นะคะ
0 ถึง 100 กิโลเมตรเนี่ยประมาณ 6 วิเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ top speed นี่ 240 ได้สบาย ๆ เลยทีเดียว ถือว่าค่อนข้าง feeling go-kart feeling อย่างเร้าใจเลยทีเดียวครับ
ค่ะ แล้วชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 3 ล้านกว่าบาทเท่านั้นนะคะ
ครับ
รวมถึงความแรงนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ แต่ยังมีอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวเราพาไปดูรถที่เป็นรถแบบ all four
ค่ะ
เพราะตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อนล้อหน้า
โอเค
ต่อไปเราจะไปดูรถที่แบบขับเคลื่อน4 ล้อบ้างครับ
สี่ล้อ
เพราะว่าบางทีสาวกมินิอยากจะขับรถที่เป็นรูปแบบว่ารถที่เป็นแบบรถออฟโรดเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นมินิที่เป็นตัว Countryman แบบ John Cooper Works นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น Cooper Works ที่เพิ่ม
บึกบึนขึ้นมาหน่อย
เบิกบึนขึ้นมานะครับ <coughs> ในสไตล์ที่เป็นตัว Countryman แล้วก็เป็น
ค่ะ
All Four ที่ขับเคลื่อน4ล้อยกสูงนะครับ
แล้วตัวนี้ก็จะกว้างขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ขนาดรถก็จะเป็นขนาดรถที่เป็นรูปแบบที่เน้นในเรื่องของเพิ่มสมรรถนะในการลุยแล้วก็เพิ่มสมรรถนะในการท่องเที่ยวได้ดีขึ้น
ค่ะ อุ๊ยแบบนี้ก็เป็นรถครอบครัวได้ด้วย
เป็นรถครอบครัวแล้วก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับเนี่ยสำหรับตัวโฉม Countryman ตัวนี้นะครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะ ใครสนใจนะคะ อยากจะได้ MSI นะคะ 7 ปีหรือว่า 100,000 กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้ก็มอบให้เลย
ครับ
เฉพาะในงาน Big Motor Sale
ใช่ครับ ก็ในงาน Big Motor Sale นะครับ ในตัวมินิที่เป็นตัว John Cooper Works เนี่ยครับมีโปรโมชั่นทุกตัวที่เป็นตัว John Cooper Works ทุก
ค่ะ ทุกตัวเลย โอ้
body นะครับ ทั้งตัวมินิหรือว่า Mini Cooper หรือตัว Countryman นะครับ
แต่ว่ารุ่นอื่นไม่ต้องน้อยใจนะคะ มีโปรโมชั่นเหมือนกันนะคะ ก็สามารถมาสอบถามได้เลยที่ที่ปรึกษาฝ่ายการขายของ
ใช่ครับ
MINI นั่นเองค่ะ
ครับ ก็เราดูตัวชุดแต่งตัวนี้ครับ
ค่ะ
ก็ยังคงเป็นรูปแบบของตัว Countryman นะครับ ที่เน้นในรูปแบบของความสวยงามนะครับ แล้วก็จะเป็นหลังคาแบบ Two-tone อีกเช่นกัน ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัว MINI นะครับ แล้วก็จะมีหลังคาดำแล้วก็ตัดด้วยสติกเกอร์นะครับ แล้วก็พร้อมกับชุดที่เป็นชุดของตัวรถนะครับ ดีไซน์ใหม่ของตัว John Cooper Works ก็เป็นเอกลักษณ์ที่เน้นในรูปแบบของเพิ่มความสมรรถนะด้วยซุ้มล้อที่เป็นซุ้มล้อสีดำนะครับ รับกับการลุยที่เป็นแบบ all four นี่ all four คือขับเคลื่อน4ล้อครับ
ค่ะ ก็เป็นสัญลักษณ์นะคะของ
นี่
John Cooper Works ตรงนี้นะคะ
ครับก็
ด้านข้างแก้มของเขานั่นเองนะคะ แล้วก็บ่งบอกนะคะ ว่าขับเคลื่อน4 ล้อ
all four สี่ล้อใช่ครับ แล้วก็ตัวดีไซน์ตัวรถก็จะเป็นการปรับลาดมาเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสาร แล้วก็เพิ่มการใช้งานได้ดีขึ้นในขนาดใหญ่ขึ้นขุมพลังก็จะเป็นขุมพลัง
ค่ะ
2.0 เทอร์โบนะครับ Twin Power Turbo 231 แรงม้าเหมือนกันครับ
ก็ยังคงความแรงไว้อยู่นะคะ ถึงจะเป็นรถครอบครัวหรือว่าสมรรถนะนะคะ
ใช่ครับ
หรือว่ารถตัวถังเนี่ยกว้างขึ้นนะคะ แต่ความแรงก็ไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้นะคะ ใครสนใจเป็นเจ้าของนะคะ สามารถมาสอยโปรโมชั่นในงานนี้เลยนะคะ ก็อย่างที่บอกเลย MSI 7B หรือว่า 100,000 กิโลเมตร เดี๋ยวมาดูด้านหลังนิดนึง
ครับ ตัวโฉมตัวนี้ก็คือด้านหลังตัวรถนี้นะครับ ก็จะเป็นการปรับใหม่เพิ่มให้ความเป็นรถที่เป็นรถรูปแบบของออฟโรดมากขึ้นนะครับ แล้วก็เน้นในรูปแบบของท้ายรถที่ให้ความสวยงามด้วยชุดที่เป็นชุดของ John Cooper Works นะครับ แล้วก็เป็นชุดท่อที่แยกออก 2 ฝั่งนะครับ ตัวดีไซน์พร้อมกับฝาท้ายที่เปิดขึ้นมาได้ครับ แล้วก็เป็นฝาท้ายที่เป็นแบบรูปแบบของรถ 5 ประตูของ Mini Countryman ครับ
ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ราคาอยู่ที่ 3,648,000 บาทนะคะ เรียกว่าคุ้มค่าเลยห้องโดยสารใหญ่กว้างขวางขนาดนี้ แล้วก็สามารถใช้ได้หลายโอกาสเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ใครสนใจนะคะ โปรโมชั่นในงาน Big Motor Sale 2020 นะคะเดี๋ยวไปเอาใจรุ่นเล็กกันบ้างดีกว่า
ครับ ใช่ครับ ก็ 2 คันที่แนะนำไปจะเป็นตัวที่เป็นรถ John Cooper Works นะครับทีนี้เราจะมาดูรถที่ลดระดับความแรงลงไปนะครับ
ค่ะ
ก็เหลือแค่ตัว Cooper S นะครับ แต่แค่ Cooper S เนี่ยก็แรงระเบิดแล้วเหมือนกันนะ
จริงค่ะเป็น3 ประตูแล้วกันตัวนี้เนาะ
ถือว่าสนุกสนาน ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Mini Cooper S ที่เป็นตัว Hatch 3 ดอนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับก็คือจะเป็นตัวเครื่องยนต์ที่เป็น 2.0 ลิตร Twin Power Turbo 192 แรงม้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Cooper S ที่จะมีการรองรับความแรงเพิ่มขึ้นมาจากตัว Cooper ธรรมดานะครับ แล้วก็ยังคงโดดเด่นด้วยรูปแบบของสไตล์ที่เป็นแบบ Go Kart Feeling ด้วยนะครับ
ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ใครสนใจนะคะก็สามารถเข้ามาชมได้เหมือนกันนะคะ รุ่นนี้อันนี้คือเราให้ดูสดๆร้อนๆเลยภายในงานนะคะสำหรับตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 2,880,000 บาทนะคะใครสนใจก็สามารถมาจับมาจองได้เลยที่งานนะคะ
ครับ
ก็จะมีโปรโมชั่นในตัวของเขานะคะ สามารถปรึกษาที่ปรึกษาฝ่ายการขายได้เลยเนาะ
ครับผมก็เนี่ยในบูธของ MINI ก็นำมาให้ชม แล้วก็หลากหลายรุ่นเลยทั้งตัว John Cooper Works แล้วก็ตัวที่เป็น Cooper S นะครับหลากหลายรุ่นเลยทีเดียวนี่ก็คือ
ค่ะ ใช่ค่ะยังมีอีกหลากหลายรุ่นที่น่าสนใจ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายค่ายเลยนะคะ ใครสนใจก็สามารถมาได้เลยที่งาน Big Motor Sale 2020 นะคะสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปขับมินิก่อนนะคะ
ครับ
ตอนนี้พี่น้ำมนต์ไปค่ะ
ครับผม
บ๊ายบาย